อาร์เตต้ายันซาก้าวืดดวลกับหงส์โอเดการ์ดลุ้นฟิตเอลเช่ประเดิมนะ จำฝังใจเมื่อลิเวอร์พูลเคยตั้งเงื่อนไขสัญญาของฟีร์มิโนฉีกสัญญาได้ทุกทีมยกเว้นอาร์เซนอลเท่านั้น อาร์ยังไงทางการกักโปต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลอยู่โยงระยะยาว เอซีมิลานยื่นซื้อโจโกเมสอย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยหากว่าได้เกฮีในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลออกโรงยืนยันว่าบูกาโยซาก้าปีกตัวเก่งของทีมจะพลาดในการลงเล่นกับลิเวอร์พูลในวันนี้หลังได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดก่อนกับทางด้านของฝั่งบริดจ์ยูไนเต็ดส่วนทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมที่เจ็บจากเกมนัดเดียวกันยังต้องลุ้นความฟิตขณะที่เอเบเรชีเอลเช่แข้งตัวใหม่ที่ดึงมาจากคริสตัลพาเลซเตรียมประเดิมสนามโดยอาร์เตต้าเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนที่ทีมของเขาจะพบกับลิเวอร์พูลโดยบูกาโยอาการดีขึ้นแล้วแต่ต้องพักรักษาตัวอีกหลายสัปดาห์ไม่ต้องผ่าตัดนายใหญ่ชาวสเปนได้กล่าวก่อนจะไปเยือนแอนฟิลด์มันไม่ได้แย่เท่าครั้งก่อนนะน่าเสียดายเป็นอย่างมากมันเป็นการกระทำที่ต้องใช้พลังงานทั้งหมดจากเขาต้องเปลี่ยนทิศทางแล้วเขาเองก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างเมื่องานนี้นักข่าวถามถึงในรายของจอมทัพอย่างโอเดการ์ดเราเองนั้นยังคงไม่รู้นะว่าเขายังคงไม่ได้ซ้อมเลยถ้าเขาซ้อมก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ไม่หรอกนะมีอาการบาดเจ็บตรงนั้นอยู่แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีและเขารับมือได้อาร์เตต้าเองก็ยังคงกล่าวถึงเอลเช่ด้วยนะว่าเขาคนนี้มีพลังพิเศษเป็นอย่างมากเลยนะขยายออร่าพิเศษออกมารอบตัวและเขาคนนี้ก็เต็มใจเขารวบรวมข้อมูลมากมายในสนาม จากนั่นการนั่งดูในเกมแรกใช่แล้วเขาประทับใจเป็นอย่างมากเราเองนั้นก็เรียกว่ามีตัวเลือกตำแหน่งนั้นดังนั้นเองเราเองก็มาดูกันดีกว่าและผมเองนั้นก็จะไม่แจ้งเบาะแสใดๆกับคุณในครั้งนี้เพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะ เอาละยังไงเมื่องานนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีสไตล์การเล่นที่หวือหวาหรือว่ายิงแบบถล่มทลายแต่ว่าโรเบโต ฟิร์มิโนถือเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับหงส์แดงในช่วงปี สองพันสิบห้า แต่รู้หรือไม่ว่าสัญญาฉบับแรกของบ๊อบบี้กับลิเวอร์พูลสโมสรได้ใส่เงื่อนไขสุดแปลกไว้ในสัญญาว่าทุกทีมสามารถจ่ายค่าฉีกสัญญากับเขาได้ทันทียกเว้นอาร์เซนอลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นและทำไมถึงลิเวอร์พูลถึงใส่ระบุเงื่อนไขไว้ในสัญญาของโรเบโต ฟิร์มิโนแบบนั้นติดตามดูกันสักหน่อยโดยจำฝังใจเลยก็ว่าได้เมื่อโรเบโต ฟิร์มิโนอยากจะย้ายจากทางของฮอฟเฟนไฮม์มาอยู่กับลิเวอร์พูลซัมเมอร์ปี สองพัน สิบห้า ด้วยค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญา ห้า ปี นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองและก็สามประสานอันโด่งดังของลิเวอร์พูลร่วมกับ Mohamed Salah และก็ซาดิโอมาเน่ซึ่งสัญญาฉบับแรกกับฟีร์มิโนและก็ลิเวอร์พูลนั้นระบุดีว่ามีค่าจิตสัญญาอยู่ที่ประมาณราว แปดสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งก็หมายความว่าหากว่าทีมใดต้องการตัวรุกแซมบ้ารายนี้ขอแค่จ่ายเงินตามจำนวนดังกล่าวแบบไม่ขาดไม่เกินก็สามารถจะเอานักเตะไปได้ทันทีในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะโดยอย่างไรก็ตามตามการรายงานของฟุตบอลเล็กระบุเลยนะว่าสัญญาฉบับนี้ของโรเบโตนั้นมีเงื่อนไขแปลกประหลาดอยู่หนึ่งประการก็คือทุกทีมบนโลกมีสิทธิ์จะจ่ายค่าจิตสัญญายกเว้นอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่าไอ้ปืนใหญ่ต้องการดึงตัวฟีร์มิโนไปร่วมทีมจริงพวกเขาก็ต้องการเจรจากับค่าตัวกับลิเวอร์พูลโดยตรงสถานเดียวในครั้งนี้แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงระบุเงื่อนไขแบบนั้นไว้ในสัญญาของฟีร์มิโนแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นผลพวงจากดีลสุดปั่นของอาร์เซนอลที่เคยเสนอเงินอยู่ที่ประมาณ สี่สิบบวกหนึ่ง ล้านปอนด์เพื่อจะสู่ขอหลุยส์ ซัวเรสมาร่วมทีมโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม เมื่ออาร์เซนอลแสดงความสนใจหลุยส์ ซัวเรสที่เพิ่งกดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลก่อนหน้าซึ่งพวกเขาก็เคยยื่นข้อเสนอไปถึง สอง ครั้งที่ราคา ยี่สิบห้า กับ สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่ถูกปฏิเสธไปก่อนยื่นข้อเสนอครั้งที่สามมีการรายงานข่าวบอกว่าอาร์เซนอลเองนั้นก็ได้รับข้อมูลจากคณะของเอเจนต์นักเตะว่าถ้าหากว่าได้รับข้อเสนอที่มากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็จะยอมเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับโซเลสเมื่อได้ยินเช่นนั้นไอ้ปืนใหญ่ก็จัดการยื่นไปในราคา สี่สิบบวกหนึ่ง ล้านปอนด์ให้ซะเลยนะแต่สุดท้ายแล้วความจริงก็ปรากฏว่าเงื่อนไขที่เอเจนต์กระซิบบอกอาร์เซนอลนั้นไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดและแน่นอนว่าข้อเสนอ สี่สิบบวกหนึ่ง ล้านปอนด์ก็ถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นตำนานจนถึงมาทุกวันนี้โดยกลับมาที่โรเบโต ฟีร์มิโนอีกครั้งสุดท้ายเจ้าตัวก็ไม่ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลแต่อย่างใดและก็ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น โดยที่ลงสนามไปทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสอง นัดรวมทุกรายการยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูพร้อมคว้าแชมป์ลีกร่วมกับทางด้านของทีมหนึ่งสมัยก่อนที่จะย้ายไปอันอารีในปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาว่าทางด้านของฝั่งโคดี้กักโปนายกคนสำคัญชาวดัชเองนั้นได้จดประกาศนะฮะในการเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับทางด้านของฝั่งต้นสังกัดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าจะไม่มี การเปิดเผยรายละเอียดรวมถึงระยะเวลาของสัญญาฉบับใหม่แต่ก็ถือว่าเป็นการขยายสัญญาจากเดิมที่จะหมดอายุในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยกับที่นี่แล้วผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยนะครอบครัวผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันพวกเขารู้สึกดีมากและนั่นก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญผมมีความสุขมากๆกับสโมสรแห่งนี้เรานั้นก็มีกลุ่มนักเตะที่ดีมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีชีวิตการเล่นฟุตบอลก็เรียกว่าดีเป็นอย่างมากผมเองนั้นก็สนุกกับช่วงเวลาที่นี่ผมดีใจจริงๆนะที่ได้ต่อสัญญากับสโมสรสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไว้สุกไปรายนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้าย โดยทั้งนี้ทางด้านของฝั่งกักโปเองก็ซึ่งย้ายจากทางด้านของมาจากทางของ พี เอส วี ไอโฮเฟนเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นให้กับทางด้านของทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัดทำไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์ในขณะนี้ เอาแล้วยังไงเมื่องานนี้ฟาบิชิโอ โรมาโนยืนยันว่าเอซีมิลานสนใจจะยื่นซื้อโจโกเมสอย่างเป็นทางการแล้วลิเวอร์พูลจะอนุญาตให้ย้ายก่อก็ต่อเมื่อคว้ามาสเกฮีจากคริสตัลพาเลซมาเสริมทีมได้สำเร็จในขณะนี้ โดยงานนี้ถ้าขอต้องฟังฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน รายงานข่าวว่าเอซีมิลานทีมนำในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลียื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึงลิเวอร์พูลเพื่อจะขอซื้อตัวโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์กำลังมีการเจรจากันอยู่ในเวลานี้โดยโรมาโนเองก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน X Twitter เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่า เอซีมิลานยื่นข้อเสนอถึงการถึงลิเวอร์พูลเพื่อจะคว้าตัวโจโกเมสโดยการเจรจากำลังดำเนินการอยู่ในเวลานี้เข้าใจดีว่าเป็นข้อเสนอที่ซื้อขาดโดยทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาเรื่องของเงื่อนไขโจโกเมสจะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมหากว่ามาสเกฮีมาอยู่กับลิเวอร์พูลเหยี่ยวข่าวระดับทีวันได้เปิดเผยก่อนหน้านี้เองก็มีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลยื่นซื้อมาร์คเกฮีประกาศหลังคริสตัลพาเลซที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทแต่ว่าไม่มีความตั้งใจที่จะแนบโกเมสไปเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอหลังทีมปราสาทเรือนแก้วต้องการจะได้กองหลังอังกฤษมาทดแทนในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้เมื่อบริโอเอ็นกูบฮานะผมเด็กเทพนะฮะอายุ สิบหก ปีบันทึกตำนานหน้าใหม่ลิเวอร์พูลอย่างน่าเหลือเชื่อเมื่อริโอมาพังประตูชัยพาหงแดงเฉือนชนะนิวคาสเซิลไป สามต่อสอง ช่วงทดเวลาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับอีก สามร้อยหกสิบเอ็ด วันโดยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเขาจะอายุ สิบเจ็ด ปีเต็มได้รับของขวัญวันเกิดล่วงหน้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรโอถูกจับตาตั้งแต่หงแดงดึงมาจากอะคาเดมี่เชลซีเมื่อปีก่อนเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะของวงการว่าลิเวอร์พูลล้วงตับฉกเพชรไปจากคำอ่าไปจากหน้าของค่ายสิงห์โดยเชลซีโกรธมากถึงขนาดสั่งห้ามไม่ให้แมวมองหงเข้ามาดูเกมจากทีมเด็กอะคาเดมี่ที่สิงห์บลูอีกต่อไป ยิ่งกว่านั้นยังพยายามเรียกร้องเงินชดเชยต่างหากสองทีมยักษ์พรีเมียร์ลีกผิดใจกันเรื่องของตัวเยาวชน พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ถ้าคุณเห็นบริโอนอกสนามเขาคือคือเด็ก สิบหก ปี หน้าเปื้อนสิว ที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรธรรมดา ท่าทางเหมือนคนเริ่มโตเป็นหนุ่มทั่วไป แต่เมื่อใส่สตาร์ทลงสนามความเป็นเด็กของบริโอเองก็แทบจะไม่มีให้เห็น กล้าที่จะเล่นกล้าที่จะเลี้ยง จี้บอลใส่คู่แข่งทั้งเร็วทั้งแข็งแกร่ง และก็การตัดสินใจก็เด็ดขาดเกินคนวัยเดียวกันลูกที่พังประตูนิวคาสเซิลบริโอก็กล้ายิงแบบที่ไม่ต้องจับ ทั้งที่เป็นวินาทีแห่งชีวิต เช้าก็เกิดไม่เข้าก็ถูก มองว่าเป็นเด็กน้อยที่ไร้ประสบการณ์ เป็นตัวประกอบแบบเดิมๆต่อไป แต่ในเมื่อลูกนั้นพุ่งเหมือนจรวดตุงตาข่าย เด็กมหัศจรรย์คนใหม่ของลิเวอร์พูลก็ติดปีกในครั้งนี้ทันทีเลยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ